เออ ไปเฮง เฮงเอ้ย ไปลาเมีย ไป เอาลุกลุก ไป โอ้ เพิ่นเมื่อย เพิ่นอยากกินข้าวพอแฮงแล้ว ไป ไปเมียนำตาบัดนี้ พุ้น พุ้น ไป มาเด้อ มาเด้อ บัดนี้ก็สิกลับเด้อพี่น้องเอ้ย บาดนี้ สิพากลับ สิพาบักเฮงกลับบ้านแล้วพี่น้อง บาดนี้ ขอบคุณเอฟซีสุผู้สุคนเด้อ ที่เข้ามากดติดตามให้เนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นจั่งสิกู้มัน เออ นั่นเด้พ่อ พ่อนั่นเด้หัว
บ่ เออ สองมันนั่น มันตามหมดเนาะ
เออ นั่นแหละ นั่นเด้พ่อ นี่เด้
เออ เอาไว้นี่นะ โอเค
พุ้นน่ะ เอ้า โอ้ บักหล่าไถมื้อเช้านี่ตอนนี้
เอาไถขึ้นมา
พ่อนี่อันหนึ่ง เนาะ พ่อนี่ นี่อันหนึ่ง
เอามานั่น มาเอาแนวไถ มันขวมมาหันบ่ได้เด้นางแนวไถ
เออ แม่นอยู่ มันมีน้ำเด้หม่องหั้น
บ่นะ เพราะว่าจะเสี่ยงมันเลย อีพ่อย่าน
ไป ไป บักหล่า เมีย เมีย ค่ำแล้ว
เสี่ยงอันบ่
เออ ไป ไป ไปเมียนำตา โอ้ ไอ้ต่อยหมานเงินติมื้อนี้ เพิ่นคือสิดีใจแท้ เพิ่นได้เงินหมื่นมื้อนี้ ขายอันฮอดบ่เต็มติพ่อ สองรถ เต็มหม้อกอกบ่
เต็มพอดี
ปาดโธ่
มันก็หนักกว่าแก่เนาะ
เออ ไป บัดนี้สิได้กลับบ้านแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย กลับบ้าน มื้ออื่นเช้าก็เป็นมื้อใหม่ เฮ็ดไปกับลูกกับเต้าไป ได้ส่ำใดก็เอา ดีแล้วมันฮู้จักเฮ็ดเนาะพ่อ มันไคอยู่เด่น ลงได้ไป เออ ไถลวงใส่กันโลดเนาะพ่อเนาะ ไถลวงลงมาคือเฮาเฮ็ดนั่นน่ะ
เอาแล้วแต่ว่าแล้ว ไถลวงลงมาก็ได้
เออ นี่เฮาไล่ยาวจั่งซี้เลยเหรอพ่อนี่ อันนั้นล็อกนั่น
เว้ย บ่ล้มดอก ก็จะไถลงไป
เออ
มันล้มตัวก็เลี้ยวเอา
แม่น เฮาเบิ่งเอา คันเป็น
ล้มเอาไว้
แม่น
ดึงเอาตัว ดึง ดึงเอาตัว
แม่น
บางทีกูมันเนี่ยแหละเองเนี่ย
เออ
เงินหมื่นกว่า
โอ้ย นั่นแหละหัวดี พ่อ ให้ว่ามันนั่นหดน้ำนี่เนาะ ป๊าด ว่ามันสิบ่ได้ มันหดน้ำ โอ้ สุดยอดเลย มันหดน้ำ ไปพี่น้อง บัดนี้สิได้พาเฮงๆ กลับบ้านแล้วเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตามเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า